สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2565 ครับ ครบรอบ 1 ปีนะครับ จากที่ผม กระดูกไหปลาร้าหักนะครับ ก็หักบริเวณด้านซ้ายนะครับก็เล่าถึงอุบัติเหตุก่อนนะครับก็เกิดจาก การขับรถมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับแล้วก็ไหล่ซ้ายนะครับ ลงกระแทกพื้นนะครับ ก็อาการครั้งแรกนะครับก็กระดูกโผล่ออกมานะครับนูนออกมาเยอะนะครับ ก็ ความรู้สึกตอนนั้นนะครับผมมีความรู้สึกว่า คือขยับไม่ได้แล้วก็ปวดมากพะวงมากครับตอนนั้นว่า มันจะไม่หายนะครับกลัวว่าแขนซ้ายเราจะใช้งานไม่ได้ ด้วยการทำงานของเรานะครับ อาชีพของเรานะครับต้องได้ใช้แขนอยู่ตลอดนะครับ ความพะวงมากนะครับตอนนั้นนะครับ ซึ่งพอไปหาหมอนะครับ หมอก็เอ็กซเรย์ดูนะครับ ก็ วิเคราะห์แล้วว่า แผลไม่ถึงขั้นได้ผ่าตัดนะครับตามภาพเอ็กซเรย์ใน EP ที่ 2-3 ครับที่ผมเอาลงให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่ง EP นี้เป็น EP สุดท้ายครับคือ EP 4 นะครับ คุณหมอก็ได้ให้สายรัดเลข เป็นสายรัดไหล่นะครับเลขเป็นเลข8นะครับเอาให้นะครับ ให้รัดประคองนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับก็อยากมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่หายนะครับของผมตัวนี้หายปกติดีครับยืดแขน ปกติดีนะครับ แต่ว่าเวลาหายนะครับมันจะนูนนะครับ มันจะนูนนะครับ เห็นดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ มันจะนูนๆหน่อยนิดนึงนะครับกระดูก ครับเพราะว่าเรามันไม่ได้ผ่าตัดนะครับมันเกิดจาก กล้ามเนื้อของเรานะครับ กล้ามเนื้อของเรานะครับ มันยืดมันงอกขึ้นมาครับติดกับกระดูกใหม่ที่ ทำการเชื่อมต่อกันนะครับ ทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับ ใช้งานได้ปกติครับแขนซ้ายผมตอนนี้ผมเล่นเวทนะครับยกเวท ครั้งละ10 กิโลได้เหมือนเดิมนะครับเล่นเวทเล่นดัมเบลได้เหมือนเดิมนะครับ ซ้อมกีฬาได้ปกตินะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ เดือนแรกเดือน2นะครับก็ หลายคนนะครับมันขึ้นอยู่กับลักษณะของการหักด้วยนะครับว่า จะหายช้าหายเร็วนะครับส่วนตัวของผมนะครับก็เข้าเดือนที่4นะครับก็สามารถเริ่มยกของหนักๆได้นะครับ แต่ก็หายปกติดีนะครับก็ประมาณ7 เดือนนะครับ7 เดือน นะครับ7 เดือนเป็นปกตินะครับตอนนี้ครบรอบ1 ปีนะครับก็เลย มาถ่ายคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ว่ากระดูกไหปลาร้าหักนะครับ สามารถหายเองได้นะครับ โดยไม่ต้องการผ่าตัดนะครับ โดยการ พักผ่อนเยอะๆนะครับก็คือหนึ่งแล้วครับ เรื่อง การโภชนานะครับ ก็ งดนะครับ คนที่สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ก็ให้งดเลยครับเน้นการ ทานแคลเซียมเยอะๆนะครับ พวกอาหารที่ให้แคลเซียมเยอะ หรือจะเป็นพวกยาบำรุงนะครับต่างๆนะครับ พวกนมนะครับนมจืดอย่าให้ขาดครับพวกนม นะครับ รับประทานบ่อยๆนะครับ แล้วก็พอดีขึ้นเราก็ ทำกายภาพบำบัดครับจากการเริ่มยกของที่มีน้ำหนักน้อยๆก่อนครับยกขวดน้ำหรือดัมเบลเล็กๆนะครับ ยก ข้างที่เราบาดเจ็บเนาะแล้วก็ค่อยๆยืดนะครับ ยืด พยายามยืดให้ตรงนะครับ ค่อยยืดแรกๆอาจจะยืดไม่ได้ครับยกบางทีมันก็เจ็บนะครับ ผมตรงนี้ของผมปกตินะครับสองข้างเปรียบเทียบข้างซ้ายข้างขวา โอเคนะครับ ปกติดีครับตอนนี้ออกกำลังกาย สมบูรณ์นะครับ ก็ ฝากนะครับ ไม่ต้องท้อนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากปรึกษานะครับส่วนตัวโดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line ทิ้งไว้นะครับเผื่อจะปรึกษา กันได้นะครับหลายคนก็เข้ามาปรึกษาผมนะครับจากที่ผมทำมา3 EP นะครับทีนี้เป็น EP สุดท้ายนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ประสบอุบัติเหตุอยู่อยากปรึกษานะครับ ก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาครับ สำหรับ EP นี้ครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ กระดูกไหปลาร้าหัก สามารถรักษาเองได้นะครับหายได้นะครับสู้ๆครับ สวัสดีครับ